BangkokChristian College ทั้งครูทั้งนักเรียนก็จะได้ใส่ชุด private กันหมด ตึกนี้มีทั้งหมด สิบหก ชั้น เขาออกแบบให้มันเป็นเหมือนกับเรือโนอาห์แต่ว่าวันนี้ไม่มีคนอยู่เราแอบเข้ามาเฉยๆห้องนี้ดูล้ำสุดละ เช้าๆมาตรงที่ถนนสาทรครับ วันนี้ที่เรามารถไม่ได้ติดมากนะ แล้วก็ตรงนี้ผู้ปกครองกำลังมาส่งน้องๆครับ เห็นน้องๆเขามาช่วยตรงนี้เขามาช่วยกัน drop off จัดการความสะดวกสบายให้กับคุณพ่อคุณแม่ ถนนสาทรวันนี้เราอยู่ใกล้ๆกับ บี ที เอส สุรศักดิ์ เราอยู่ที่โรงเรียน กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย Bangkok Christian College ครับผม ก็ฝั่งตรงถนนสาทรนะครับ ด้านนี้จะเป็นประตูหนึ่งของเขา ก็จะเป็นการ drop off เข้าประตูไม่ได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่มาถึงตรงนี้ เอาน้องๆลง มีทั้งคุณครู บุคลากรเจ้าหน้าที่ต่างๆ มีผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนคนอื่นเนี่ยเขามาช่วยจัดการความสะดวกสบายเพื่อให้มันรวดเร็วขึ้น เดี๋ยวเราไปดูด้านโน้นมันจะมีอีกประตูหนึ่ง อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กมัธยมจะมาลงตรงนี้นะ ตรงนี้แหละครับของจริง อันนี้มาจากทางด้านสาทร ทางนี้มาจากถนนสีลม ออกไปด้านนู้นก็ไปวนสน.ยานนาวานะ ก็ได้เห็นสภาพแล้วแปลว่าต้องจัดการเวลาดีๆนะครับตอนเช้าๆ อันนี้คือประตูหลักครับที่เขาจะ drop off อีกประตูหนึ่งเป็นประตูหอธรรม เป็นประตูหลักของโรงเรียน อันนี้ป้ายเก่าเลย เป็นป้ายจริงๆ ป้ายเก่าจริงๆ เขาย้ายมาเป็นหินอ่อนนะครับ กำเนิดพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้ว โรงเรียนนี้เขาก่อตั้งโดยคณะมิชชันนารีอเมริกันครับ เพรสไบทีเรียน ก็สมัยรัชกาลที่สี่ ตอนนั้นเขาตั้งอยู่ที่ตำบลกุดีจีนที่ฝั่งธน แล้วก็มีการย้ายไปที่ตำบลสำเหร่ แล้วพอปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม อันเนี้ยรัชกาลที่ห้าท่านก็มี ให้เงินมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องการซื้อที่ดิน แล้วเขาก็มาตั้งโรงเรียนไว้ที่นี่ครับ มาสร้างโรงเรียนที่นี่ ชื่อว่าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนไฮสคูล อะไร
เดินออกมาเลย
อ๋อ <laughs> แล้วพอตอนพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ครับ เขาก็มีมติที่จะ ขยับขึ้นจาก High School เป็น College ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Bangkok Christian College หรือว่า BCC ก็คือโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยในปัจจุบันนี่เองครับ อ่ะ อันนี้คือหอธรรมครับก็ในในส่วนของการออกแบบภายนอกของเขาเนี่ยเขาออกแบบให้มันเหมือนเหมือนกับเรือโนอาห์ซึ่งความหมายของเขาก็คือการอยู่รอด ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศในหอธรรมครับจำนวนที่นั่งอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าก็เรียกว่าเยอะมากๆแหละเพราะว่าเขาเอาไว้ใช้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างของทางเรียนและอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อสอนจริยธรรมอบรมทางด้านจิตใจแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาของเขาด้วย
No pets are allowed in the area. Help keep the exhibition clean by not bringing visitors.
อันนี้คือหอประวัติศาสตร์ครับมาดู
Please be considerate of others and turn off all mobile
คร่าวๆ ย่อๆของที่นี่ว่าเขามีความเป็นมาเป็นไปยังไงนะ
disturbance to other visitors. Do not touch any displayed artifacts.
แต่ก็ไม่ได้เล่าอะไรมากนะ ให้ดูเฉยๆแล้วกันว่า เขามี
In case of an emergency, please use the emergency exits that are provided. In case of a fire or earthquake, avoid.
อันนี้สังเกตดูนะ ไปโรงเรียนพวกที่อยู่ในจตุรมิตรนะเทพศิรินทร์อัสสัมสวนกุหลาบอะไรพวกนี้ มีนาฬิกาแบบนี้ ทั้งนั้นเลย จะมีมากมีน้อยนะ แล้วแต่ขิงกันเอง อันนี้คือนาฬิกาที่รัชกาลที่ห้าพระราชทานไว้ให้ ไอ้ที่เราเห็นห้องนี้ที่มันมีถ้วยรางวัลหรือเหรียญรางวัลอะไรเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะด้านวิชาการหรือว่าด้านกีฬาเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ต้องการที่จะบอกถึงความสำเร็จหรือว่าฉันชนะเลิศอะไรอย่างนี้นะเขาต้องการจะบอกถึงสปิริตให้น้องๆคนเข้าใจถึงสปิริตของเขาเอง เราเข้าไปดูตึกนี้ก่อนครับเป็นอาคารอารีเสมประสาทเป็นตึกของน้องๆชั้นประถมศึกษาหลักสูตรที่เป็นสามัญครับ ไอ อี พี คือ Intensive English Program เขามีบอกใครแพ้อาหารอะไรด้วยนะ แต่ละห้องนะ เป็นอิสลามแพ้แป้งแพ้ถั่วเดี๋ยวค่อยไปดูอาหารตอนกลางวัน ไม่คุยไม่วิ่งไม่ซิ่งไม่แซง
กูแซงพี่ไปแล้ว
ฮะ คือวันนี้เรามาวันอังคารของที่นี่ครับวันอังคารไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนหนึ่งวันต่อหนึ่งสัปดาห์ก็ทั้งครูทั้งนักเรียนก็จะได้ใส่ชุด private กันหมดตึกนี้ครับอย่างที่บอกก็คือเป็นหลักสูตรสามัญของเขาก็จะมีการเรียนเป็นวิชาที่เป็นภาษาไทยนะครับก็จะมีคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยสังคมแล้วก็ประวัติศาสตร์มีการงานเหมือนการงานพื้นฐานอาชีพสมัยก่อนเนี่ยแหละแล้วก็ศิลปะกับดนตรีแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพละส่วนวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะเข้มข้นครับเพราะว่าน้องๆจะได้เรียนกับคุณครูที่เป็นเจ้าของภาษาด้วย แต่ว่าตึกนี้ที่เราพามาตรงนี้เป็นหลักสูตรสามัญอย่างเดียวเดี๋ยวจะพาไปดูอีกตึกหนึ่งที่เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งครับ ตึกจอห์นเอเอกินตึกนี้มีทั้งหมด สิบห้า สิบหก ชั้น แต่ว่าตอนนี้มีไดโนเสาร์อยู่หน้าตึกเพราะว่าวันนี้เขาจะมีธีมให้น้องๆเข้าอะไรสักอย่างนะครับมีการขายของด้วย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูตึกนี้เป็นตึกเรียนของน้องชั้นประถมศึกษา อี ไอ พี แล้วก็ห้องปฏิบัติการอะไรหลายอย่างลองดู ที่ตึกจอห์นเอเอกินครับตรงนี้ก็จะเป็นหลักสูตรของ อี ไอ พี ก็คือ English Immersion Program อันเนี้ย ของเขาเป็นโรงเรียนนำร่องนะครับที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการสอนกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาก็จะมีการเปิดโอกาสให้โรงเรียนที่มีความสามารถมีความพร้อมมีศักยภาพในการนำโครงการนี้มาใช้กับน้องๆน้องๆที่เรียนหลักสูตรนี้ จะใช้ภาษาอังกฤษเรียนเกือบทั้งหมดเกือบทุกวิชานอกจากภาษาไทยสังคมประวัติศาสตร์แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่เกี่ยวกับไทยก็จะเรียนเป็นภาษาไทยนอกนั้นภาษาอังกฤษหมด ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นแปดของตึกเดิมครับจอห์นเอเอกินตรงนี้เป็นห้องสมุดฮะมีการใช้คอมพิวเตอร์ในการสืบค้นน้องๆก็มานั่งอ่านหนังสือได้แล้วก็มีการเรียนการสอนเป็นกลุ่มกลุ่มย่อยของคุณครูเขาก็จะจัดเวลามาจริงๆที่นี่มีห้องคาราโอเกะด้วยนะแล้วก็เป็น reference room เอาไว้เป็น small group ในการเรียนรู้ค้นหาจริงๆคุณครูเขาก็มาช่วยด้วยเหมือนกันก็แบ่งแยก หมวดหมู่หนังสือได้ชัดเจนครับ อย่างที่บอกครับคือเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดการเรียนรู้เลยก็คือภาษาไทย สังคมวิทยาศาสตร์เพื่อให้น้องๆเนี่ยเขาหาค้นหาได้ง่ายขึ้น ก็ไม่ต้องมีตามหมวดหมู่ตัวหนังสือ อันนี้เราอยู่ชั้น สิบสี่ ครับก็เป็นโรงยิมเอาไว้เล่นกีฬาอะไรได้อีกนิดหน่อยนะครับก็จะมีพวกปิงปองมีแป้นบาสเล็กๆแล้วก็มี ลู่วิ่ง ที่ต้องขึ้นไป เส้นชัยอยู่ด้านบน <laughs> อันนี้สวยดีนะทำสวยๆไว้ก็มีพื้นที่ให้น้องๆได้เล่นกีฬาได้เพิ่มขึ้น ชั้น สิบห้า ครับของตึกจอห์นเอเอกินก็เป็นโรงยิมครับผม เป็นสนามบาสขนาดมาตรฐานที่เขาใช้เอาไว้สำหรับแข่งขันด้วยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็ เท่าที่ดูก็โอเคอยู่นะก็เป็นมาตรฐานสนามบาสที่ใช้แข่งขันได้จริงๆอย่างอัฒจันทร์ด้านนู้นครับ เราจะเห็นว่า เขาสามารถดึงออกมาเพื่อนั่งแล้วก็เก็บเข้าไปเพื่อให้พื้นที่มัน ไม่ไม่เกะกะพื้นที่ด้วยนะ อ่ะตอนนี้ผมพามาดูตึก เอ็ม บี Palmer เป็นตึกของน้องๆม.ต้นม หนึ่งม สองม สาม หลักสูตรสามัญครับผม ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองครับ เป็นส่วนของสวนลอยที่เขาเอาไว้ให้น้องๆเนี่ยมาปลูกพืชผักสวนครัว ดูแลต้นไม้กัน ก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของสีเขียวนะ ใต้ตึก เอ็ม บี Palmer ก็คือโรงอาหารครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่มีอะไรกินบ้าง อันนี้พวกอาหารตามสั่ง แล้วก็ข้าวแกงไทยอะไรอ๋ออาหารมุสลิม โอเค ก็มีพวกข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอด ราดหน้า มีกรอบ ซูชิ นี่มีเบอร์เกอร์ด้วย น่ากินน่ากินมาดูดิ เนี่ยเบอร์เกอร์หมูเนื้อไก่ ไก่กรอบของทอด เสียบไม้ ไข่กะลาเกะ โอ้ยมีทุกอย่างเลย เบเกอรี่ครับ โดนัท แล้วก็เค้กเบเกอรี่หน่อย ร้านน้ำ นม ผลไม้ น้ำหวาน น้ำเปล่า ก๋วยเตี๋ยวครับ เย็นตาโฟ อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน ก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมู บะหมี่นะ เฮ้ย ไม่ต้องรีวิวแล้ว ซื้อกินเลยดีกว่าไป ขนมขนม น้ำแข็งใสก็มีไป เอาเท่าที่ได้ เพราะว่าน้องๆเขาออกมาทานอาหารกันแล้ว ก็เท่าที่เราได้มาตอนนี้เรามีกะเพราหมูชิ้น ไข่ดาวไม่สุก มักกะโรนีผัดหมูขี้เมา แล้วก็มีเกี๊ยวครับ เกี๊ยวน้ำ หมูแดง หมูกรอบ แล้วก็ขนมจีบ เดี๋ยวเราลองชิมดู เอาขนมจีบก่อนนะ ขนมจีบก่อนเลยนะ อันนี้เซอร์ไพรส์มากว่ะ ไส้ไม่แป้งเลยเว้ย แต่ว่า ซอสเขาเป็นซอสหวาน เหนียวเหนียวหน่อย ไม่ใช่เป็นซอสเปรี้ยวเจ๊กโจนะ เอามาลองกินนี่ดู กะเพราหมูชิ้น น่ากินว่ะ อืม อร่อยเลย มักกะโรนีขี้เมาครับ อืม ร้านเดียวกันปะเนี่ย ดี เกี๊ยว อืม เมื่อกี้มีน้องเขาแนะนำมา ดีเลย กินต่อ อ๋อ เยี่ยม เอ่อ อย่างของตึกเนี่ยครับ เป็นของน้องมอต้น ก็เป็นหลักสูตรสามัญ ที่เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเขามีอยู่แค่สองหลักสูตรให้เห็นชัดเจน ก็คือเรียนสามัญไปเลยที่เป็น ไอ อี พี หรือเรียน อี ไอ พี ที่เป็น English ที่เข้มข้น ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกตึกหนึ่งครับ ที่น้องๆมอต้นเขาจะเรียนของ อี ไอ พี นะ English Immersion Program อยู่ที่ตึกสิรินาถข้างๆนี่ ฮะ พูดจริง ตึกนี้คือตึกศิรินาถ สิบหก ชั้น สระว่ายน้ำอยู่ชั้น สิบหก วันนี้ลิฟต์สี่อ๋ออยู่ชั้นสี่นะครับโอเค วันนี้ลิฟต์ลิฟต์ไม่ใช้ไม่ได้ด้วย อันนี้เป็นโรงยิมครับแต่เป็นโรงยิมเก่านะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น้องๆก็มาสามารถเล่นกีฬาได้ซ้อมกีฬาได้เหมือนกัน ยังโชคดีหน่อยที่สระว่ายน้ำอยู่แค่ชั้นสี่นะไม่งั้นอาจจะต้องเดินเหนื่อยหน่อยหรือเราอาจจะไม่รีวิวเลยก็ได้ <laughs> เพราะขึ้นไม่ไหว อ่ะมาถึงชั้นสระว่ายน้ำแล้วครับ ก็มีการตรวจวัดค่าคลอรีนค่า พี เอช เป็นปกติสม่ำเสมอนะครับ สระว่ายน้ำของเขาครับก็ขนาดไม่ได้ยาวมากนะครับแต่ก็มีหลายลู่ให้น้องๆได้ซ้อมว่ายน้ำพร้อมกันเป็นสระน้ำเกลือครับแต่ว่าผสมคลอรีนด้วยแล้วก็มีห้องอาบน้ำห้องแต่งตัว ให้น้องๆได้ใช้บรรยากาศตรงนี้ดีก็คือว่าว่ายน้ำไป เห็น บี ที เอส วิ่งผ่านไปผ่านมาได้ด้วย ข้างหลังของผมเป็นโรงยิมอีกโรงหนึ่งครับก็เอาไว้ให้น้องๆได้เล่นแบดเล่นปิงปองในร่มได้ แล้วก็สนามฟุตบอลตรงนี้ครับที่เรายืนอยู่ก็เป็นสนามหญ้าเทียมขนาดก็เกือบๆจะเป็นมาตรฐานขนาดสนามฟุตบอลใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเป็นของสำหรับสิบคนสิบเอ็ดคน นี่ลุงเขากำลังเกลี่ยยางอยู่ครับ ไป คริสเตียน <laughs> โอเคเยี่ยม ตอนนี้เรามาดูตึกสุดท้ายของที่นี่ครับแต่ว่าต้องข้ามฝั่งมาตรงนี้คือตึก BCC หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีครับเป็นของน้องๆม.ปลายหลักสูตรสามัญธรรมดา ไม่มีอะไรแค่ให้ดูบรรยากาศห้องเรียนของน้องม.ปลาย ฝั่งที่เป็นหลักสูตรสามัญครับ ก็เป็นรางวัลต่างๆทางด้านฝั่งเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์ครับของน้องเขา Biomedical Engineering ห้องนี้เป็นห้องปฏิบัติการ Space Program ครับบางส่วนก็จะเป็นเรื่องของ CanSat นะครับไอ้ดาวเทียมตัวจิ๋วที่น้องๆเขาประดิษฐ์ขึ้นมาคิดขึ้นมาแล้วก็ส่งออกไปก็จะมีการมอนิเตอร์ตรงด้านนี้แต่ว่าวันนี้ไม่มีคนอยู่เราแอบเข้ามาเฉยๆแต่เขาเปิดแอร์ไว้ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับวงจรต่างๆเห็นมี ทรี ดี Printing อยู่ด้านนู้นแล้วก็มีเครื่องใหญ่นั้นก็น่าจะเป็น ทรี ดี Printing เหมือนกันอันใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็อุปกรณ์อื่นในการ maintenance แล้วก็จัดสร้างขึ้นมาครับ ห้องนี้คือ Dreambox Studio ครับ เป็นห้องปฏิบัติการเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งเขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทำ production เล็กๆ น้อยๆนะ เริ่มจากเด็กๆ น้องมต้นไปถึงมปลาย ก็จะมีเรื่องของการตัดต่อ การปลูกฝังเรื่องของ Creative แล้วก็การทำ Presentation อะไรพวกนี้ น้องๆจะได้ใช้ MacBook Pro ซึ่งต่อเข้า Apple ที วี ขึ้นไปให้คุณครูเขาสอนได้เลย แม่ห้องนี้ดูล้ำสุดละ ตรงนี้เป็นสตูดิโอเล็กๆครับ เอาไว้ถ่ายภาพก็มีไฟมีอุปกรณ์ไว้ให้น้องๆได้ใช้พอสมควร มีกล้องด้วย จากอาคาร BCC หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีครับ ก็ย้อนกลับมาที่ฝั่งโรงเรียนหลักก็ สามารถใช้สะพานทางเชื่อมทางข้ามนี้ได้ครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องๆครับผม ตรงนี้เราอยู่ที่ห้องทำเนียบศิษย์เก่าครับ คอนเซปต์ของห้องนี้ของเขาคือความเป็น Unity ก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ นะครับศิษย์เก่าของเขาครับมีหลากหลายวงการเลยที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็ถ้าเป็นนายกคนเก่าๆก็จะมีอย่างเช่นคุณพจน์สารสิน คุณอนันต์ปัญญารชุนนะครับ แล้วก็ยังมีองคมนตรีมีนายทหารมีตำรวจอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างพวกนักร้องก็จะมีพี่เจเจตลินไง แล้วก็มีอะตอมอะตอมชนกัน มีพี่ป๋องกพล นะครับ แล้วก็มีนนท์ นนกุล แล้วก็มีเพชรจ้าดีเจเพชรจ้าก็อยู่ที่นี่ อย่างพวกนักกีฬาครับ นักฟุตบอลก็มีหลายคน อย่างลีซอร์ธีรเทพ วิโนไทย มีอดิศักดิ์ไกรสอน แล้วก็มีโชคทวีพรหมรัตน์ แล้วก็มีอีกหลายคนนะครับ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้แล้ว ไปหาลองดู เฮ้ย เราลองมาดูตรงนี้ดีกว่า ดูวิธีการทำของเขาเลย เจ๋งนะ นี่คือสามารถดึงมาได้ไหมไม่ได้หรอกมั้ง คือ
งัดขึ้นบนเลย
เขา ขลาดด้วยเด็กนักเรียนนะครับศิษย์เก่าตั้งแต่รุ่นก่อนๆจนถึงปัจจุบันเลยที่เคยทำคุณความดีไว้ให้โรงเรียน แล้วก็เอามารวมๆกันเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นภาพภาพใหญ่ภาพหนึ่งครับนี่ก็ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นโลโก้โรงเรียนนะแล้วก็ภาพบรรยากาศโรงเรียนตึกทั้งหลาย จริงๆแล้วลึกๆเข้าไปก็จะเป็นภาพน้องๆแต่ละคนอาจบางคนอาจจะไม่น้องแล้วก็ได้ อาจจะเป็นพ่อเป็นปู่เราเลยนะ ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ใบสมัครของเขาเป็นออนไลน์ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าเล่าเรียนอันนี้เป็นปีการศึกษานะครับป หนึ่ง ถึงป สี่ หลักสูตรสามัญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาท แล้วก็ อี ไอ พี อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น บาท ราคานี้ของน้องป หนึ่ง ถึงป สี่ เนี่ยรวมค่าอาหารแล้วเพราะว่าต้องทานกับทางโรงเรียน เหนือกันเหนือไปนั้นป ห้า ขึ้นไปกินข้าวเอง ส่วนป ห้า ป หก หลักสูตรสามัญอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทต่อปี แล้วก็หลักสูตร อี ไอ พี อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อปี มัธยม ทั้งหมดตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก หลักสูตรสามัญอยู่ที่ แปดหมื่น บาทต่อปี แล้วก็ อี ไอ พี อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อปี ราคานี้ไม่รวมชุดนักเรียนและก็อุปกรณ์การเรียนหนังสือใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เขายังมีหลักสูตรที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกอันนึงในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็คือเป็น Trilingual เป็นสามภาษา น้องๆจะได้เรียนภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็ภาษาจีนด้วย อันเนี้ย ต่อห้องเขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ คน แล้วก็เรียนคาบเรียนละประมาณ ห้าสิบ นาที แบ่งเป็นภาษาอังกฤษ ห้า คาบ ภาษาไทย ห้า คาบ แล้วก็ภาษาจีน ห้า คาบ แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียนกับครูเจ้าของภาษาเนี่ยสี่คาบ แล้วก็เป็นครูไทยที่สอนภาษาอังกฤษ หนึ่ง คาบ ส่วนค่าใช้จ่ายก็จะเป็นปีการศึกษาละประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อปี อันนี้ลองเช็คข้อมูลอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเขายังไม่เกิดขึ้น กำลังจะมีปีหน้า ก็อาจจะไม่ได้เห็นทุกซอกทุกมุมโดยละเอียดนะครับ กับโรงเรียนที่มีพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา แล้วก็นักเรียนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าคน และที่นี่แหละครับ กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ School Zone ของเราด้วยครับ